ลงหอดแล้ว ลงหอดแคมคองแล้ว ตะกี้เป็นโศกเลิกๆ เลยนี่พี่น้อง เพิ่นขุดดินลงจน เอา ขี่ลงไปบาดนี้พี่น้อง ขี่ลงไป
ขี่ได้ ขี่ได้บาดนี้
ขี่ได้ ขี่ได้ เอ้า เบิ่งพี่น้อง เบิ่งเอา
เฮ็ดโฮปักอยู่ เฮ็ดโฮปักอยู่
สบายดี สวัสดี FC ทุกท่านเนาะ กลับมาเบิ่งมาชมพี่น้อง
สบายดี สบายดี
อยู่คลองตอนนี้พี่น้อง อยู่คลอง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง แบกทรายเนาะ
แบกทราย ตอนนี้อยู่คลองพี่น้อง กำลังแบกทราย กำลังแบกทรายมา คนมาแต่หาดเลยพี่น้องเอ้ย คนมากองไว้ ขี้หินเพิ่นไม่เอาเด่นนี่บ่
หินอย่างนี้เอามา
ฮะ หินเพิ่น
แล้ว แล้ว
ฮะ
แล้ว แล้วหินนะ
หินนึงทออยู่บ้านบ่
เออ
แล้วสารทอไว้นี่
เออ
เหยียบขึ้นพี่น้อง เหยียบขึ้น ขึ้นกับบ้านนี้ก็กองบักใหญ่เด้นี่พี่น้อง เฮาก็สิลงไปอันหาอันเก็บกู้ลอบพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็ทรายยก ยกทรายนี่ละ
ทรายยกทราย เออ ถืกพี่น้องเอ้ย ถืก
เฮ็ดงานชั้นสูงมื้อนี้พี่น้อง
ทรายยกทรายถืกแล้วพี่น้อง บ่แม่นยิงยกทราย ทรายยกทราย
แล้วเราต้องว่าบอลมันถืกก็ได้ ค่ะจังบ่ลำ
เนาะ เออ
เฮ็ดงานชั้นสูงมื้อนี้
สามสี่ห้าคนพี่น้อง มีแต่ผู้กล้ามใหญ่ๆ
นายก
มีแต่นายกทั้งนั้นเลยนี่
มีแต่นายกวะ
เฮ็ดงานชั้นสูงแล้วมื้อนี้นะ
เออ นายก ก่อนที่ไปอันเอาลอบก็มาเบิ่งนายกก่อนพี่น้อง มาเบิ่งนายกกำลังยกพี่น้องตอนนี้นะ เฮาเพิ่นยกลอบเลยนะ แล้วว่าหยอกกันพี่น้องเด้อ เว้าเล่นเว้าโน่ฮอมวนพี่น้อง เพิ่นยกทรายพี่น้องก็เลยว่าเป็นนายก
ยกอย่างเดียว
ยกอย่างเดียว การขนดินขนทรายพี่น้อง คนมาแต่หาดพี่น้องเอ้ย เอามากองมาโฮมไว้พี่น้อง เอามาแล้วก็มาใส่อันนี้พี่น้องเอ้ย ใส่ เขาเอิ้นว่า จะเอิ้นว่าหยังพี่น้อง วิน เอิ้นว่าวินพี่น้อง ใส่เป็นสลิงเส้นบักใหญ่ เอาลงไปแล้วพี่น้อง เอาแต่ก็ขนแต่เฮือมาใส่นี่ แล้วก็เอาขึ้นมา คันแบกขึ้นมามันสูงพี่น้อง บ่ไหวพี่น้องเอ้ย <coughs> ถือหยังนำมือนะ ถือหยังนำมือ เป็นที่สามพี่น้องเอ้ย เออ เพิ่นอยู่ผู้เดียวก็ได้พี่น้อง แปลงทาง แปลงทางแต่หลายมื้อแล้วบ่ ไม่ลงมาแต่เฮิงแล้วได้นี่นะ โอ้ โอ้ ตะกี้อันนั้นพี่น้อง บัดที่นี่แดดอะไรบาดนี่ พูดลงแล้ว ลงแล้วพี่น้อง ลงแล้ว ลงหอดแล้ว ลงหอดแคมคลอง ตะกี้เป็นโศกเลิกๆ เลยนี่พี่น้อง เพิ่นขุดดินลงจน เอา ขี่ลงไปบาดนี้พี่น้อง ขี่ลงไป
ขี่ได้ ขี่ได้บาดนี้
ขี่ได้ ขี่ได้ เอ้า เบิ่งพี่น้อง เบิ่งเอา
เฮ็ดโฮปักอยู่ เฮ็ดโฮปักอยู่
เออ เอา ไอ้ทบปัก <laughs> เอาเฮ็ดเลยพี่น้องเอา
ว่าเราปักอันนี้เราห้องตา
เอา เฮ็ดเลยคานั่นอย่าฮู้จักต้องถึงเนาะเบรกสำเร็จวะ
เฮ้ยเพื่อกันนะมึง
ฮะ
จำมันคุ้งแล้วเลย
ทางเนื้อบ่ปั่นป่า หาป่าแต่เช้ามาแล้วก็มาปั่นกันละบาดนี่
อะไรไปเรื่องห้องอีเลย
เพิ่นเบรกเลยเด้น่ะ ป้าดแดดแห้มแท้บาดนี่บ่
แดดหลบ
แดดแห้มมาลีบาดตะกี้มันคึมๆได้เพิ่นเบรกเลยเด้
ว่าย ควักไปไวเขาไปวางในเต่าเนี่ย
เฮ็ด
หาแล้ว ทำไมครับ
สั่นไปเรียบร้อยจะนำปากอามนำโตนำทวามแล้วนี่นะ นี่กำลังปล่อยมาอีก เฮ็ดเป็ดผักไว้พี่น้อยให้มันซีมีหม่องครึ่งแน่ สั้นพี่น้องสั้นสั้น เรือใหญ่จะออกไปอีกแล้วไปเอาไปเขาเฮือเฮาบานพี่น้องก่อนเขาสิไปอากูรอมันก็เห็น เพิ่น เหอไปเรื่อยนี่พี่บังเหอหน่อยตัวนี้นะ ผู้มือนี่เหอมือเหอไปแล้ว
จังหวะหือ
เออ มือเนาะ เหอไม่มือได้นี่ ไป โอ้เหอก็ไม่ลงมาไล่มือแล้ว น้ำหึ่นบ่เลยนะ เออ น้ำขึ้นมาได้มาไล่มือเลยพี่น้อย ไปหอดเหือเลยพี่น้องเหือก็จอดนี่ก็ไป อันนี้ก็เอาให้ถูกสักโอ้ย นี่จะเดาะได้เติบตอนนี้นะ เอาลังไปก่อน ลังไปก่อนจิกู้แล้วจะเทิงมาแล้วลงพี่น้องเอ้ย กู้จะเทิงลงเลยแบบว่า มันมีสีหาลัง กว้างๆอยู่มันจะอยู่ได้บ่ มันทึก โอ้ยล้างแหลกพี่น้องเอ้ย เขาจะเก็บกู้แล้วบาทนี้ ตัดหินถิ่มก่อน นักลี มันย่ำมาจังว่ากันไหมบาทนี้พี่น้องเอ้ย ย่ำเอาขึ้นไว้สักก่อน โอ้ กูธรรมดามันแห้งกว่านั้นบ่แห้งพี่น้องเอ้ย กระทืนแล้ว ขึ้นเธอเดียวเลย ขึ้นไว้เธอเดียวเลย เตะแห้งก่อน ทางที่สองก่อนพี่น้อง ใส่ไว้กับย่ามในป่าสิบ่เข่าบ่ค่อยเข่าพี่น้องเอ้ยเท่ากับลาย คันเฮาปลาเมียนกะถือว่า เสียหายหลายหั้นนะพี่น้อง <coughs> กะเอาขึ้นซะ ขึ้นไว้ซะ ปัญญามนั่นจังมาใส่มาอีกเดือนแล้วเดือน5เดือน6ใส่มาอีก มากู้ก็บ่มีปลาถือให้พี่ให้น้องเบิ่งได้บ่ มากู้ปลาก็ถือบ่ ล้างกำนะ บ่มีปลาพี่น้องเอ้ยนั่นนี่ละพี่น้องเอ้ย เซเว่จังซี่ละพี่น้องปวดปวด เลยมาสิเอาขึ้นไว้ซะ เกิด ที่เถากล้ามขนาดเสือกก็ได้ เท้ากล้ามกล้ามพี่น้องเอ้ย เอ้ย เบิ่งเลย รอบหลักตบมันลุก กันเขาได้ตลอด รอบนั้นมาถึงแล้วพี่น้อง ปลาเศร้าเข่าแล้วก็ได้เก็บไปกู้ไว้แล้วบานพี่น้อง ไว้ใส่บัตรยามเดือน6อีก เดียวเดียวยันบ่หมดอยู่ อู้มีแต่เบ็ด อะไร แต่เบ็ดมีแต่เบ็ด เบ็ดแท้นี่ พี่น้องแต่เบ็ดแท้นี่ ของตุ๊บตับตุ๊บตับ เบ็ดเด้อ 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 เบ็ดนะจ๊ะ เบ็ดนะจ๊ะ มีแต่เบ็ดหลายแท้พี่น้องเอ้ย เบ็ดเป็นเบ็ดบาดนี้ ยามมันนี่ก็บ่ อันบ่นั่นเด้บ่ บ่มาเด้บ่ มาขูดออกก็ได้พี่น้องเอ้ย บ่เห็น อุ้ย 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 เหลือหลายลางนะพี่น้อง สรุปแล้วรอบเขาแปดเก้าลางพี่น้อง มีแต่ว่าเจ็ดลาง แปดลาง ฉะนั้นเก้าลางหมดแล้ว ปลาเครื่องใหญ่ก็ถือดีกว่า ปลาใหญ่ก็ถือดีกว่า เอามาถือพอดี บ่มีโอกาสถือ โอ้ย ยากเลย ตะปั๊บตะแป๊บ ถือพอดีบ่มีโอกาสถือ ดีแล้วมันจังบ่เสียดาย บ่เสียดาย แบบว่ายังมันถือ ยังไม่เสียดาย เก็บกู้ซะก่อน เก็บกู้ไว้ซะก่อน นี่กู้คือปีกายนี่หมุนหมด กายจนหมุนหมดกาย โอ้ย
หยุดนะ
เอามาแท้อันนี้ก็ดี ได้หกลางพี่น้อง <coughs> ยังอีก นี่ห้าพี่น้องเอ้ย คือว่าบ่ได้หลาย บัดทีแล้วก็ได้ 10 ปลายลางพี่น้องเอ้ย มันก็เต็มลำเฮือ ก็สิเอาขึ้นไปส่งไว้พี่น้องเอ้ย ขึ้นไปส่งไว้ แต่สิลงเอาใหม่อีกเที่ยวสองพี่น้องเอ้ย มันบ่หมดเฮือ มันบ่ถืกพี่น้อง ยามแต่ละก็บ่ถืก เพื่อยามนี่ก็บ่มีปลาพี่น้อง อย่ามันเสีย อย่ามันหยัง ให้เอาขึ้นไว้พี่น้อง ง่ายพี่น้องครับ ง่าย อะไรครับ มันหนัก มันได้ไหน ขี้เถ้าเห็นลง ก็ เอ้ย อ่ะ เอ้ย ว้าย ว้าย เออ เท่าที่ง่ายกว่า ถือไว้นี่ก่อนพี่น้อง บัดที่เอามาแล้วเขาจะเอาขึ้นใส่รถขึ้นเทิงบาดนี้ คนมาปกไว้นี่ซะก่อน เรือสองหลังพี่น้อง เรือสองหลังพี่น้อง เฮาก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปตอนส่ำนี้แหละพี่น้อง เฮาสิกลับลงไปอีกเที่ยวหนึ่งนะ เพราะว่ายังอีกห้าหลังนะ เอาขึ้นมาตอนนี้หก บัดนี้ลงเอาอีกห้า แล้วก็ที่แล้วพี่น้อง แต่เฮาก็สิลาพี่ลาน้องตอนนี้เลยพี่น้อง เพราะว่าตะเว็นก็ค่ำแล้วบัดนี้นะ อยู่ในแคมป์คลองนี่คือว่ายังแดด แต่ว่ามันขึ้นไปทางเฮือนนี่มืดแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่า แล้วก็ลาพี่ลาน้องไปตอนนี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง